สบายดีพี่น้องเอามื้อนี้ทีมงานบองยาคือเก้าเนว่ <c oughs> ดนแล้วบ่ได้กินนั้นซีนดาดอาไปอยู่ใกลกัๆมาเด้เออปลาทอดเพนกุ้งดนแล้วคนว่าเนามือนี้หัวหน้าแถวเพิ่นเฮ็ดเจ้ามือ

วะสายจวดกรบอกยาวคือมีสีเหลืองว่ากินเบียร์ได้ดิมาคุยต่าประเทเอาไปอยู่ไก่กับมาเด้อกำลังที่ภากันจุ่มกุ้งบเวทจิจุ๊กจุ๊กจุกหมูเวทเหรอได้ กุ้งทะเลมาคมามามาขาอยากมาตามมาเด้อมาทีมงานบนยาวเลยเจ้ามือแม่นหัวหน้าเทียวมามามานี่นี่ผู้ใจแต่หัวหน้าตื้องนึกเหรอยุติธรรมนั่งไหมนั่งไหมพูยหัวยุ้มยุ้มอยู่นี่แหละ เขามีห <Hoy S 2> ัวมีเห่าอยู่หัวข้นะกัยกระด้เนือกำไุงตัวใหญ่ เบิ่งงล่ก็ฝากเดิพี่นอเดอฝากก็ไล์ก็เซ่เพื่อนเดอเนพื่อนแอร์ทำงานอย่าดองอ่ะสามเดือนยังไม่เห็นกดอันนึงกเพื่นแน่เห็นลวกเน่สามเดือนยังไ่เห็นขึ้นมือ เจ้าของคลิปมีคำเห็นยังกับว่าเด้มาเด้มาเด้อมาด้อมาเด้อยกินให้แม่จวดเชฟป้าอแม่อแม่ยังว่บโจ้กูอยู่บนนี้โฉมข้าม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 ากินแล้วกัน 嗯，中了、啊。啊、好了，我回去我吃东西了。嗯